เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Roblox map Star Wars <laughs> วิธีการเล่นเนี่ยผมศึกษามานะครับรู้แค่ว่ากดหนึ่งเนี่ยมันชักดาบนะครับ กด Q เปิดปิดดาบนะ แล้วก็มีตัว E นะ ตัว F ใช้ Force E สะบัดอะไรอย่างนี้นะครับ ไหนใช้ Force เลยนี่ไง เฮ้ยเวเดอร์ว่ะเขามี skin เวเดอร์ด้วยว่ะ เออ เออ ก็ ไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> ไล่กวดไล่กวด อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมอืม เรียบร้อยตายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเอาปะล่ะ ฮะ เอาปะล่ะนี่ไง นี่ไง ฟัน ฟันฟันเรียบร้อยครับผมได้อีกหนึ่งฉันเนี่ยแหละคืออนาคินสกายวอล์กเกอร์ อีกตัวตนหนึ่งของฉันมาแล้ว เฮ้ยนี่อย่าฟันเลยนี่ฉันคือ ผู้ที่ถูกเลือกตายสอง <laughs> ตายห้าหมด <laughs> กูเก็บไป6ตัวแล้วเก่งจัด ใช้พลัง Force ฟันฟันฟัน เฮ้ยอันนี้มันใช้กระทะสู้กับผม ไอ้บ้า บ้าไปแล้วไม่จริง ไม่เชื่อ บ้าบอ มาดิ มาดิคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ คิดว่าแกดาบสีแดงแล้วฉันจะกลัวแกนะหรือ จะบอกอะไรให้ ฉันคนนี้คือซิดคนใหม่ที่เพิ่งจะใช้ดาบสีฟ้ายังไงเล่า ใช้พลังฟอส มา ก็มาดิ ก็มาดิวูวู <laughs> ตายเลย บ้าเอ้ย โอ้ยต้องกลับมาล้างแค้นกล้ามาก กล้าดียังไง ถึงมาได้ไปสู้กับฉัน ไอ้นี่เดินแอคเฮ้ย เดินแอคหรอเดินแอคหรอ เดินแอคหรอ เดินแอค ได้ดิ โอ้ยโดนสวนเตะตายเลย อะไรอะใช้ผักดึง เพื่อหลบหนี เฮ้ย มาดิ มาดิ กันฟันโอ้ย อุ้ย เฮ้ย เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง โอ้ยโดนเตะตาย ว่า เรียบร้อยเจอกูฟัน <laughs> เจอกูฟันขาขาด เก๋าเหรอ มันจบแล้วอนาคิน ฟัน ตายอีก <laughs> เรียบร้อยแตก มาสิ ไอ้กะโหลก <laughs> อุ้ย อุ้ย เชี่ยนี่ เป็นนี่หว่า เป็นงานนี่หว่าเฮ้ยโอ้มันลงมาตุ๋ยผมไอ้บ้าเอ้ยก็จบกันไปครับสำหรับ map Star Wars มันก็ไม่มีอะไรมากครับผมว่าเป็น map ที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับแต่เกิดเล่นคนเดียวต้องหาเพื่อนมาเล่นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะลองหาใครสักคนหนึ่งมาเล่นแบบนี้ด้วยแล้วกันนะก็รอหลานชาย เลิกเรียนอะไรประมาณนั้นว่ากันไปนะครับก็ตอนวันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยเจอกัน